คาถาถูกหวย หลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน สำหรับขอนิมิตที่หลวงปู่สวงได้มอบให้แก่ลูกศิษย์ ท่านให้สวดก่อนนอน หรือใช้สวดก่อนวันหวยออก ซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก สำหรับเคล็ดลับการซื้อหวย ผู้ชายจะซื้อหวยให้ใช้มือซ้ายจับ จะรับหรือจ่ายเงินให้ใช้มือด้านซ้าย ผู้หญิงจะซื้อหวย ให้ใช้มือขวาจับ จะรับหรือจ่ายเงินก็ใช้มือขวา คาถาถูกหวย ว่าดังนี้ สหหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวะมนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง